Yes Yes อันนี้แหละภาษาไทยเรียกว่าขนใช่ไหมฮะขนค่ะป้าซาร่าไม่ใช่ขนโอ้ขนภาษาไทยนี่ทำไอ้มึนมากแต่เพื่อนของไอบอกว่าถ้ามาเมืองไทยต้องดูขนให้ได้เออใช่แล้วล่ะแล้วก็อย่างที่เห็นนะนะ ปี2,561ยเเสโโ้ขึ้นทะเบียนให้โขนของไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลกด้วยนะว้าววอนเดอร์ฟูโอ้โหโขนนะ่ะเมื่อก่อนไม่ได้หาดูง่ายๆหรอกนะจะได้ดูก็ในงานพระราชพธิธีหรืองานพิธีสำคัญสคัญเท่านั้นแต่เพราะสมเด็จพระพันปีหลวงเลยนะที่ทรงอุปถัมภ์และสนับสนุนให้แพร่หลายเขาเรียกกันว่าโขนศิลปาชีพ ทำให้คนไทยได้ดูกันเป็นประจำอย่างทุกวันนี้นะว้าวแล้วตอนนี้มีแสดงอยู่ไหมคะซาร่าตุการดูมากๆแป๊บหนึ่งนะขอดูรายละเอียดก่อนอบ้านคูฝูนพุทธศักราช2558 ครับพี่ครับพี่ทาอะไรกันอยู่หรอครับทําอะไรเหรอก็ฝึกโขนไงฝึกขนจะไปแสดงขนศิลปาชีพกันหรือเปล่าคะใช่เตรียมไม่ได้แสดงหรอกนะพวกพี่ต้องไปคัดตัวกันก่อนนะเมื่อก่อนนะ่ะคนแสดงขนจะเป็นระดับชั้นครูของกรมศิลปากรแต่หลังปี52สมเด็จท่านมีพระราชประสงค์ให้เด็กรุ่นใหม่ได้มีโซนร่วมแสดงด้วยพวกพี่ก็เลยมีโอกาสไปคัดตัวกับเขานะ่ะแต่คัดกันมาสี่ปีแล้วนะ ยังไม่เคยผ่านเลย <c oughs> คนมาคัดกันเยอะมากบางปีมีมากกว่า800คนแต่คัดเพื่อแสดงจริงประมาณ200คนเองทำไมเขาถึงอยากมาแสดงกันขนาดนี้หรอคะก็พร <c oughs> ะโขนศิลปาชีพเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะสิใช่ท่านแสดงเฉพาะพระพักและฉากก็อลังการมีการใช้เทคนิคสมัยใหม่ด้วยตอนสึกเบรยราภนะมีฉากที่หนุมานแปลงร่างให้ตัวใหญ่เพื่ออมพรบาพระรามหนุมานนี่ตัวใหญ่มาก ใหญ่แบบเต็มเวทีสูนวัฒนธรรมเลยสมเด็จท่านทรงพัฒนารูปแบบการนําเสนอให้เหมาะกับสมัยปัจจุบันมากๆเลยละแล้วก็ไม่ใช่แค่ฉากนะเสื้อผ้าก็ทําจากผ้าไหมที่ทอแล้วก็ปักอย่างประณีตมากๆด้วยแล้วก็ทั้งบทพระราชนิพนธ์เรื่องรามเกียรติ์ทั้งการร่ายราการขับร้องการภาคเจรจาการเล่นดนตรีและการแต่งหน้าเรียกว่าโขนน่ะ เป็นที่รวมของศิลปะไทยโบราณแทบทุกด้านเลยนะเอาเอาคุยกันยาวไม่ได้ซ้อมเลยมาซ้อมกันดีกว่าอืาอ แสดงช่วงปลายปีซาร่าโนทำไมต้องเล่นช่วงนั้นช่วงนั้นไ so อ้มาไม่ได้แอมโซเซอเอาอย่างนี้ไหมล่ะไปที่ศูนย์ศิลปาชีพเกาะเกิดอยุธยากันถึงจะไม่มีแสดงแต่ที่นั่นก็เป็นอาคารเรียนรู้เรื่องโขนเลยนะโดยเฉพาะเครื่องแต่งกายและฉากต่างๆในแต่ละปีแถมมีดีวดีการแสดงครับกรกรขายด้วยนะ Really อืไปคะ่ะ Let's go now เดี๋ยวๆๆวันนี้จะมืดแล้วไว้ไปพรุ่งนี้เถอะวา้าไปเลยไม่ได้เหรอไปตอนนี้ได้ไหมไปเลยไม่ได้มันไกลไปสมเด็จพระพันปีหลวงทรงอุปถัมภ์และสนับสนุนการสแสดงโขนซึ่งเป็นที่รวมศิละปะไทยโบราณเกือบทุกด้านคนทั่วไปโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่จึงมีโอกาสได้ชื่นชมบรดกอันทรงคุณค่าของชาติไทยชิ้นนี้ ทรงผลให้โขนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลกจากยูเนสโก สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนินีนาถรงพระราชดำรัสที่ว่าพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่าโอ้โหซาบซึ้งจังเลยคะ่ะเฮ้ยเด็กดดน้อยลูกผู้ชดยากกาเด็กไม่ยางก็ยังการแดดมันหอนจังสี่นี่คอยสิบิหุป่าน่ะไปกันตายเบิดโมหูเลอพระราชนินีเฮ็ดโครงการป่ารักน้ำเฮ็ดเป็นดัซซี่ไร้ไร้ได้น้ำ